สวัสดีครับผมธีรุต กิ่งกุสุมนะครับอดีตนายกเทศมนตรีนครรังสิตครับวันนี้มาพบกับพี่น้องในฐานะประธานยุทธศาสตร์ทีมเดชาพัฒนาครับ ทีนี้ต้องนำเรียนก่อนนะครับว่า ประปาที่อยู่ในเขตเทศบาลนครรังสิตเป็นกิจการของประปาส่วนภูมิภาคสาขารังสิตชั้นพิเศษเทศบาลนครรังสิตเนี่ยไม่มีประปาเป็นของตัวเองผ่านมาก็มีการวางท่อซึ่งไม่ตอบโต้หรือไม่ทันกับเมืองที่มันโตขึ้นมีคนย้ายถิ่นอาศัยเข้ามาอยู่มากขึ้นท่อมีขนาดเล็กชำรุดเสียหายอันนี้ก็เป็นปัญหาในเชิงพื้นที่ของเราที่มีมาโดยตลอดครับ ระยะเวลาที่ผ่านมาเราก็ร่วมกับการประปาในเวทีต่างๆในการที่จะนำเสนอปัญหาและก็มิติต่างๆซึ่งการประปาก็เริ่มที่จะวางระบบโดยเฉพาะที่เป็นระบบเส้นเลือดใหญ่ในการรับน้ำจากแหล่งต่างๆเข้ามาสู่พื้นที่ในเขตเทศบาลนครรังสิตและพื้นที่ข้างเคียงอีกโปรเจกต์หนึ่งที่เป็นโปรเจกต์สำคัญคือการวางท่อจาก 80 เซนเป็นเมตร 20ซึ่งเป็นท่อขนาดใหญ่ที่จะวางเชื่อมในเขตเทศบาลนครรังสิตและพื้นที่ข้างเคียงเพื่อแก้ไขปัญหาระบบน้ำในเขตเทศบาลนครรังสิตครับ การวางท่อครั้งนี้นะครับเป็นการวางท่อที่ตรงหลังเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์หรือเลียบตรงชายคลองจากตรงเมเจอร์ไปจนถึงต่างระดับตรงคลอง 5 ท่อเส้นนี้ถือเป็นเส้นเลือดใหญ่ของพื้นที่ในการจ่ายน้ำเดิมเป็นท่อ 80 เซนแล้วก็จะวางเป็นเมตร 20เพราะนั้นอันนี้ก็จะทำให้ระบบน้ำสมบูรณ์ยิ่งขึ้นมีแรงดันน้ำที่ดีกรณีถ้าเกิดมีการชำรุดเสียหายท่อในฝั่งใดก็ตามอย่างเช่นถ้าเป็นความชำรุดเสียหายในฝั่งของน้ำที่ส่งมาจากอำเภอเมืองก็จะทำให้สามารถสำรองน้ำที่มาจากฝั่งลำลูกกาเข้ามาจ่ายให้กับในเขตพื้นที่เพื่อลดปัญหาผลกระทบอันนี้ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับน้ำที่มีแรงดันที่ดีสมบูรณ์แล้วกรณีที่เกิดวิกฤตก็จะสามารถมีแหล่งน้ำอื่นจากการสำรองน้ำเนี่ยจ่ายเข้ามาในระบบได้ดียิ่งขึ้นครับ จากที่เราได้พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือระบบที่เชื่อมโยงระบบการจ่ายน้ำคือเส้นเลือดใหญ่เนี่ยถ้าทำเสร็จก็จะสมบูรณ์แต่ส่วนหนึ่งที่ยังมีความจำเป็นคือระบบการเชื่อมต่อซึ่งการประปามีแผนงานมีโครงการที่จะต้องปรับปรุงท่อที่ต่อไปตามบ้านต่างๆแรงดันน้ำระดับย่อยเนี่ยได้ดีสมบูรณ์ยิ่งขึ้น อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นที่เราก็คงจะต้องไปพูดคุยกับการประปากับหน่วยงานต่างๆต้นสังกัดเพื่อขับเคลื่อนเหล่านี้ต่อไปนะครับก็เป็นโปรเจกต์อีกหนึ่งโครงการที่เราต้องขับเคลื่อนในมิติของการแก้ไขปัญหาเรื่องระบบประปาในเขตเทศบาลนครรังสิตเราในฐานะทีมเดชาพัฒนาก็ต้องขอโอกาสบริหารและขับเคลื่อนปัญหาของท่านเราขอเสนอท่านดร.เดชา กลิ่นกุสุมครับในฐานะหัวหน้าทีมเนี่ยเป็นนายกเทศมนตรีนครรังสิตนะครับแล้วก็สมาชิกสททั้ง4เขตเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 6 ครับก็ฝากพี่น้องประชาชนที่จะไว้ใจแล้วก็มอบหมายภารกิจเหล่านี้ให้กับเราได้ขับเคลื่อนงานสารงานต่อในส่วนมิติในเรื่องของการประปาให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นต่อไปครับ พวกเราทีมเดชาพัฒนาทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อรังสิตบ้านเราครับ